สวัสดีครับ ผมช่างนัท N RP นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ การไล่สเตอร์ นะครับ มันเป็น มันเป็นปัญหาโลกแตก นะครับเราพูดได้เลยว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับน้องๆหนูๆวัยรุ่นหลายๆท่านเนี่ย นะครับที่กำลังก้าวเข้าสู่ในเรื่องของการ modify เครื่องยนต์นะครับที่กำลังก้าวเข้าสู่การ เล่นรถ modify นะครับ ก็คือในเรื่องของการไล่สเตอร์เนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้น
Okay.
นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงแนวทาง ให้น้องๆเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ได้ฟังกัน นะครับสำหรับในแนวทางการไล่สเตอร์นะครับผมจะยกตัวอย่างก่อนนะครับในเรื่องของที่ว่า หัวข้อหลักๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านไปดูจากไลฟ์สดไปฟังจากคนนั้นเล่าจากคนนี้มาเนี่ยนะครับจะเคยได้ยินคำนี้นะครับในเรื่องของที่ว่าการไล่สเตอร์ต้องไล่ตามกำลังเครื่องยนต์ นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่ง นะครับแน่นอนนะครับว่าการไล่สเตอร์เนี่ยมันต้องไล่ตามกำลังเครื่องยนต์ นะครับ ส่วนในเรื่องของข้อที่สอง นะครับนั่นก็คือรูปทรงของรถนะครับก็คือสภาพรถนี่แหละนะครับอาทิเช่นอย่างเนี้ย นะครับเป็นสภาพรถตลอรถเจิมนะครับเป็นรถที่เอาไว้ ใช้จ่ายขับขี่ ไปตลาด นะครับ แล้วส่วนในเรื่องของ อ่าส่วนใหญ่อย่าง รถเอาไว้ออกรบหรือรถเชงพวกนี้นะครับก็จะมาในแนวสภาพแบบประมาณนี้นะครับจะมาในทรงนี้อยู่แล้วนะครับน้องๆเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยเคย รู้จักกันอยู่แล้วนะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับอันนี้คือข้อที่สองในเรื่องของสภาพรถ ส่วนในเรื่องของข้อที่สามนั่นก็คือรูปทรงน้ำหนักผู้ขับขี่ นะครับอย่างตัวผมอย่างเงี้ยนะครับก็ จะไล่สเตอร์ไปอีกในแนวหนึ่ง นะครับแล้วก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับอาจจะเป็นคนหุ่นทรงร่างใหญ่ ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะไล่ไปในอีกแนวหนึ่ง นะครับ แล้วในเรื่องของข้อที่สี่อันนี้ข้อที่สามแล้วเนาะนะครับก็จะมาในเรื่องของข้อที่สี่ข้อที่สี่เนี่ย อันนี้ผมบอกเลยเลย มัน มันขาดไม่ได้นะ มันขาดไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของ นิสัยการขับขี่ นะครับนิสัยการขับขี่ความชอบส่วนบุคคล นะครับความชอบแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกัน อย่างตัวผมเองเนี่ยผมเป็นสไตล์การขับขี่รถที่แบบว่าชอบรถที่ ตอบสนองไวต่อการเปิดคันเร่ง นะครับ คือบิดคันเร่งแล้วคือรถต้องมาเลยนะครับคือรถต้องดึงรถต้องปื๊ดอะนะครับรถต้องตืดอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ไม่ชอบแบบว่าเอ้ยขี่ไปโอ้โหหมอบยาวๆ เตะเกียร์สี่แล้วต้องรอ รถไหลอย่างเงี้ยผมไม่ชอบแบบนั้นนะครับผมเป็นในสไตล์ที่ ไม่ชอบการขับขี่รถแบบนี้นะครับผมเป็นในสไตล์ที่ชอบแบบรถตืดๆนะครับเตะเกียร์ปุ๊บรถต้องมานะครับเวลาจะขึ้นแซงคือสามารถส่งคันเร่งขึ้นไปได้เลย นะครับไม่ ไม่ต้องรอหรือไม่ต้อง turn เกียร์อะไรประมาณนี้นะครับอย่างในสไตล์การขับขี่แบบนี้นะครับก็จะเป็นในแนวทางที่แบบว่าเฮ้ยต้องไล่สเตอร์ใหญ่ นะครับอ่า ทีนี้พูดถึงในเรื่องของแนวทางการไล่สเตอร์เล็กนะครับสำหรับผู้ที่มีนิสัยการขับขี่แบบนี้ นะครับ นิสัยการขับขี่ที่ว่า ชอบรถเดินยาวๆนะครับรอรอบได้ไม่เป็นไรหัวคันเร่งไม่สนใจ นะครับสายออกทริปดันโลแช่ยาวนี่ นะครับพวกนี้จะเป็นในสไตล์การไล่สเตอร์เบอร์เล็กนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ต้องมีองค์ประกอบ ในเรื่องของสามหัวข้อหลักที่ผมได้ อธิบาย ยกตัวอย่างมาข้างต้นนะครับว่า จะต้องมีอะไรบ้างนะครับทีนี้มาถึงในเรื่องของที่ว่าการไล่รถตามกำลังเครื่องยนต์ นะครับการไล่รถตามกำลังเครื่องยนต์เนี่ยนะครับมัน เราต้องเข้าใจในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อน นะครับหนึ่งเลยก็คือเครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์
Okay.
ไม่แน่นไม่โล่ง นะครับสปริงวาล์วต้องไม่ลอย น้ำมันต้องไม่หนาหรือบาง นะครับท่อต้องไม่โล่งหรืออั้น นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์ นะครับ
Okay.
ในเรื่องของคำว่าเครื่องยนต์สมบูรณ์เนี่ยเราจะดูจากมันไม่ได้วัดมาจากว่าเฮ้ยกำลังอัด เท่านั้นเท่านี้นะครับมันไม่ได้แปลว่าเราทำเครื่องยนต์เสร็จเอาตัววัดกำลังอัดเอ่อมา วัดเช็คกำลังอัดกำลังอัดที่สองร้อยห้าสิบแล้วคุณจะสามารถไล่สเตอร์เล็กได้ไม่ใช่นะครับคำว่ากำลังเครื่องยนต์ไม่ได้แปลว่ารถคุณมีกำลังอัดเท่าไหร่โอเคป่ะ นะครับคำว่ากำลังเครื่องยนต์เนี่ยมัน มันมีความหมายว่าเครื่องยนต์คุณมีความสมบูรณ์ไหม นะครับคุณออกแบบเครื่องยนต์มาแบบไหนแล้วเครื่องยนต์เนี่ยสามารถสร้างรอบเครื่องยนต์ได้เท่าไหร่ นี่ครับนี่คือคำว่ากำลังเครื่องยนต์ นะครับไม่ใช่ว่า มึงทำเครื่องยนต์เสร็จมึงวัดกำลังอัดได้สองร้อยห้าสิบแล้วไปหาถามชาวบ้านชาวช่องเขาว่าเอ้ยรถผมกำลังอัดสองร้อยห้าสิบน้ำมัน อี แปดห้า ต้องไล่สเตอร์เบอร์อะไรสเตอร์เบอร์นี้ได้ไหมสเตอร์เบอร์นั้นได้ไหมไม่ได้ไม่ใช่นะครับ มันมันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับอ่ะทีนี้มาถึงในเรื่องของหัวข้อที่สอง นะครับเราผ่านในเรื่องของหัวข้อที่หนึ่งไปแล้วนะในเรื่องของที่ว่าไล่รถตามกำลังเครื่องยนต์ นะครับมาถึงในเรื่องของหัวข้อที่สอง นั่นก็คือ อ่าสภาพรถ นะครับรถเราเนี่ย นะครับเอ่อ เราสร้างรถ จัดทรงรถสภาพรถเนี่ย มาในแนวทางไหน นะครับเราจัดทรงรถสภาพรถเนี่ยมาในแนวทางเอ่อ รถจอดรถเชงพร้อมรถหรือ รถจ่ายตลาดเอาไว้ใช้งานสภาพตลออยางหน้าสองห้าศูนย์ยางหลังสองสองห้า ไอ้ยางหน้าสองสองห้ายางหลังสองห้าศูนย์ อ่ะอย่างเงี้ย มึงจะไปไล่สเตอร์เล็กมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะถูกไหมวัยรุ่น นะครับอ่ารถสภาพหนักมึงไปไล่สเตอร์เล็กก็ตายห่าดิถูกป่ะ นะครับ มันต่อให้ คือมัน เราต้องนึกถึงในสภาพของตัวรถนะครับเนี่ยอย่างรถคันนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นจากสเตอร์อ่ะ นะครับอย่างคันนี้ใส่สเตอร์เบอร์เท่าไหร่เนี่ยนะสเตอร์เบอร์เท่าไหร่วะ เย็ดเป็ดไม่ใช่ยี่ห้ายี่หกอ่ะ นะครับอย่าง รถคันนี้นะครับ เป็นสเต็ปเครื่องลูกห้าสิบสามมิลชักเดิม นะครับคันนี้ลูกห้าสิบสามชักเดิม นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดู แอล อี ดี ดีกว่า นะครับ แอล อี ดี คันนี้นะครับเป็นรถของผมนะครับสเตอร์เนี่ยไล่อยู่ที่สิบสี่ ยี่สิบแปด
Okay.
นะครับสเตอร์ไล่อยู่ที่เบอร์สิบสี่ ยี่สิบแปด สเต็ปเครื่องยนต์นะครับสเต็ปเครื่องยนต์คันนี้ห้าเจ็ดชักสาม นะ เราจะสังเกตเห็นสองคันนี้นะครับอย่างรถสองคันนี้ คือไอ้คันนู้นน่ะเวฟร้อยสิบไอ นะครับ ลูกห้าสามชักเดิม แม่งไล่สเตอร์เล็ก รถวิ่งได้ครับ นะครับแล้วก็สำหรับ แอล อี ดี คันนี้ห้าเจ็ดชักสาม นะครับห้าเจ็ดชักสามสเตอร์สิบสี่ยี่สิบแปด นะครับ ก็เป็นอันนี้เป็นรถผมเองนะครับผม ในสเตอร์เบอร์นี้ผมก็ว่ามันโอเคชอบนะครับในเรื่องของการขับขี่ที่ผมใช้งานอยู่ นะครับเราสังเกตเห็นไหมครับรถสองคันนี้ นะครับมันจะ เครื่องยนต์คันนี้ทำเยอะกว่าแต่ทำไมไล่สเตอร์ใหญ่กว่าถ้าลองไล่เล็กกว่านี้ ถามว่าวิ่งได้ไหม วิ่งได้ครับ แต่รถมันจะมีอารมณ์แบบว่า ขึ้นช้า ต้องรอเดินอ่ะผมไม่ชอบนะครับในสไตล์การ ที่ว่าใช้งานรถแบบนี้นะครับเพราะส่วนใหญ่รถผมเอาไว้วิ่งอะไร นะครับแล้วก็เอาไว้ให้แม่บ้านเขาขี่ไป จ่ายตลาดนะครับอ่ะ ทีนี้ พอเรามาพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องยกตัวอ่าผมต้องอธิบายลงไปอีกในเรื่องของที่ว่า หลายๆคนเนี่ยเข้าใจ นะครับหลายๆคนเนี่ยฟังอยู่เนี่ยกำลังเข้าใจว่า เอ้าก็ร้อยสิบไออ่ะ อัตราทดมันน้อยกว่า เครื่องยนต์น้อยกว่ารอบเครื่องยนต์จัดกว่าจี๊ดกว่า อย่างเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยใครๆก็รู้นะครับว่าอัตราทด มันใหญ่กว่า เครื่องยนต์ก็ใหญ่กว่า นะครับ รอบเครื่องยนต์ มันจะไม่จัดเท่าเวฟร้อยสิบไอ นะครับ ทีนี้นะครับผมกำลังจะพูดถึงในเรื่องของที่ว่ามันใช่ถูกต้องครับผมสำหรับคนที่รู้คำตอบตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย นะครับสำหรับคนที่รู้คำตอบตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว นะครับเพราะว่าเขาถ้าคุณรู้ตรงนี้ปุ๊บ ว่าเครื่องยนต์สองตัวนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงเนี่ย คุณจบปัญหาเรื่องสเตอร์เลยแล้วนะครับคุณจบปัญหาตรงนี้ได้แล้ว นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยผมจะบอกไว้นะ นะครับ ไอ้เครื่องยนต์เวฟร้อยสิบไอเครื่องยนต์เวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะครับอัตราทดเฟืองเกียร์เนี่ยมันมาแตกต่างกันนะครับอัตราทดของเวฟร้อยสิบไอเนี่ยนะครับมันจะมาชิดกว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเวฟร้อยสิบไอทำไม ไล่ตั้งแต่ step พื้นฐานเลยอะลูกเดิมเติมแคมเนี่ยเวฟร้อยสิบไอเราเนี่ยแม่งไล่สเตอร์ ใส่แคมไปตัวนึงนี่มึงยืนพื้นไว้เลยสเตอร์สิบสี่สามสิบ เห็นไหมถ้าคนน้ำหนักตัวสักประมาณสี่สิบห้าสิบโล อ่าแต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักตัวหกสิบกว่าโลถึงเจ็ดสิบแปดสิบโลเนี่ย อาจจะต้องยืนพื้นไว้อยู่ที่สิบสี่สามสอง สามเอ็ดอะไรประมาณนี้อ่ะสำหรับลูกเดิมเติมแคมนะ นะครับสภาพรถใช้งาน นะครับไม่รวมถึงในเรื่องของสภาพรถ อ่าไล่เบาหรือ อ่าเป็นสภาพรถเชงนะ นะครับ ทีนี้พูดถึงในเรื่องของพวกเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเปรียบเทียบกับร้อยสิบไอลูกเดิมเติมแคมเนี่ยเพิ่งลองไล่สเตอร์เบอร์สิบสี่สามสิบตัว มาสักทีอีกพวกเว้ยใช่ไหมล่ะนะครับมันไม่มาวัยรุ่น หลายๆคนเนี่ยน้องๆหลายๆคนนี่แม่งเคยทำมาแล้ว มึงมี แอล อี ดี มึงใส่แคมไปตัวเดียวเนี่ยมึงไปไล่สเตอร์เหมือนร้อยสิบไอน่ะตายรถมึงตายอยู่ตรงนั้น นะครับเกียร์สามนี่ก็ยังไม่อยากจะไปแล้ว
Oi, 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 oi.
นะครับถ้ามึงใส่สเตอร์สิบสี่สามสิบสำหรับลูกเดิมเติมแคมเนี่ยถูกไหม นะครับอย่างน้อยขี้หมูขี้หมาเลยเนี่ยอย่างว่าเล็กสุดเลยสำหรับลูกเดิมเติมแคมเห็นทำกันอยู่ก็สิบสี่สามสอง
Okay.
นะครับสิบสี่สามสองแต่ถ้าเกิดว่าเอาไว้ใช้งานปื๊ดปื๊ดปัดปัดตื้อตื้อตัดตัดก็สิบสี่สามสี่สิบสี่สามสามนะครับเห็นมาอัตราทดมันต่างกัน ถ้าลองมึงไปไล่สิบสี่สามสิบเหมือนเว็บร้อยสิบไอเนี่ยสำหรับร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ มัน มันไม่มาครับหลายๆท่านรู้คำตอบ นะครับนั่นแหละครับหมายถึงว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันมีอัตราทดมาที่ต่างกันรอบเครื่องยนต์ นะครับมันมาต่างกันเพราะฉะนั้น มันก็มีการไล่สเตอร์ที่ไม่เหมือนกัน นะครับตรงนี้ฝากไว้คิดสำหรับน้องๆหลายๆท่านผมเจอปัญหาตรงนี้เยอะนะครับเวลาผมขายสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสอบถามผมมาพี่รถลูกเดิมเติมแคมต้องใส่สเตอร์เบอร์เท่าไหร่ นะครับส่วนใหญ่ผมจะแนะนำไว้นะครับก็ถ้าเป็นร้อยสิบไอนะครับน้ำหนักตัวเท่านั้นเท่านี้อ่ะยืนพื้นเบอร์เท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไป อ่ะโอเคทีนี้จบในเรื่องของข้อที่เท่าไหร่อะ สอง นะครับทีนี้มาถึงในเรื่องของข้อที่สาม ข้อที่สาม ช่วงรถ ยัดแค่ หลายๆคนยัง <laughs> แม่งงนะ เฮียอะไรวะไล่สเตอร์เกี่ยวอะไรคือช่วงรถ นะครับอะไรคือช่วงรถ หลายๆคนไม่เข้าใจ คำว่าช่วงรถเนี่ยนั่นก็คือ ความยาว ของตัวรถ ความยาวในของตัวรถณที่นี้ก็คือ ช่วงล้อหน้าล้อหลัง นะครับช่วงล้อหน้าล้อหลัง นะครับจะบ่งบอกได้ถึงความยาวช่วงรถ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมาถึงในเรื่องของ อาร์มย่นอาร์มเดินอาร์มยืด นะสามตัวนี้วัยรุ่น
Oi, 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 oi.
มีผลอย่างมากในการไล่สเตอร์ หลายๆคนแปลกใจ นะครับเอ้ย คืออะไร นะครับมีผลยังไง ผมเจอคำถามสำหรับ น้องๆหลายๆคนนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเวลาผมไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะครับ จะมีคำถามสอบถามในเรื่องของที่ว่าพี่อาร์มยืดอาร์มย่นอาร์มเดิมมีความแตกต่างกันยังไง นะครับมันวิ่งต่างกันไหมอันไหนที่ใส่แล้วดีกว่าแรงกว่าเร็วกว่า มันส่งผลในเรื่องของตรงนี้เหรอครับ การไล่สภาพนะครับระยะช่วงรถเนี่ยผมบอกได้เลยมันส่งผลมาก อาร์มย่นเนี่ย นะครับเราจะสังเกตเห็น มันจะส่วนใหญ่จะใช้กันสำหรับรถสเต็ปลูกเล็กๆอาทิเช่นรถลูกห้าสิบมิลรถลูกห้าสาม นะครับรถลูกห้าสี่นะครับเป็นรถเชงอะไรพวกนี้ นะครับ ถามว่าทำไมรถพวกนี้ถึงนิยมที่จะใช้อาร์มย่น นะครับแต่สำหรับรถลูกใหญ่ๆนะครับอย่างยกตัวอย่างในเรื่องของรถแข่ง นะครับอย่างพวกรถแข่งเนี่ย พวกลูกรุ่นหกหกชักห้าพวกนี้นะครับ รุ่นแวนโอเพ่นพวกนี้นะครับทำไมเขาถึงใส่อาร์มยืดแล้วเพิ่มสเตอร์เบอร์ใหญ่ๆนะครับอาร์มยืดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูพูดถึง ตรงนี้ก่อนเรื่องอาร์มเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราจะสังเกตอ่ะนี่นะครับอย่างคันนี้ใส่อาร์มย่น นะครับใส่อาร์มย่นนะครับคันนี้สังเกตง่ายนะครับสังเกตง่ายมากนะครับ ก็คืออาร์มย่นเนี่ย ระยะสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังเนี่ยนะครับระยะช่วงล้อเนี่ยมันจะชิดเข้ามานะมันจะชิดเข้ามา เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลในเรื่องของความเร็วรอบ นะครับมันจะส่งผลในเรื่องของความเร็วรอบ ความเร็วรอบเนี่ยก็คือ รถเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไล่สเตอร์เล็กนะครับแต่ ระยะช่วงรถมันชิดมันจะเหมือนใกล้อ่ามันจะคล้ายๆกับพวกรถมังกี้ รถมังกี้เนี่ยจะเป็นรถเล็กนะครับไอ้มังกี้ร้อยยี่สิบห้าซีซีหลายๆท่านรู้จักอยู่ ไอ้ตัวรถมังกี้เนี่ยมันเป็นรถเล็กๆระยะช่วงรถมันชิดสั้น คือ มันจะ อ่ะอย่างสมมุติว่าเดิมๆเนี่ย บิดหน่อยเดียวแม่งกระเด้งละ ยกล้อแล้ว นะครับ อย่างพวกรถอาร์มย่นนี่ก็เหมือนกันนะครับพอช่วงรถมันชิดเนี่ยมันก็จะส่งผลในเรื่องของความเร็ว รอบต้นได้ดีเราจึงต้องทำการไล่สเตอร์เล็กลงได้ นะครับมันจะส่งผลในเรื่องของที่ว่าเราสามารถไล่สเตอร์เล็กลงได้นะครับ ทำให้รถเนี่ยมันข้ามรอบได้ง่ายนะครับเวลาเราวิ่ง อ่าอย่างยกตัวอย่างในเรื่องของรถเชงอย่างเงี้ยเวลาเรา ไล่รถทำรถเชงอย่างเงี้ย นะครับ ย่นย่นอ่าอาร์มลงมานะครับไล่สเตอร์เล็กสเตอร์เล็กเนี่ยเอามาชดเชยในเรื่องของระยะช่วงรถ นะครับเขาจะเอามาชดเชยในเรื่องของระยะช่วงรถทำให้รถเนี่ยมีความเร็วในการออกตัวดีนะครับความเร็วต้นเนี่ยดี ทีนี้จบในเรื่องของหัวข้อที่สองไปแล้วถูกไหม ก็มาในเรื่องของหัวข้อที่ สี่ เออเมื่อกี้จบหัวข้อที่สาม ทีนี้มาหัวข้อที่สี่ หัวข้อที่สี่นี่มาพูดถึงในเรื่องของ กูพูดเรื่องอะไรไปแล้วมั้ง
<laughs> No, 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 no.
อ่ะ นะครับกูก็ลืมละ
<laughs>
กูพูดไปอ่ะมี มีเหี้ยอะไรบ้างวะ ไอสัตว์พูดจนลืมเลยทีนี้ อ่า
A few moments later.
ขอแถมอีกนิดนึง นะครับ คือ เรื่องนี้ เพิ่งเจอมาล่าสุด นะครับนั่นก็คือในเรื่องของที่ว่าลูกค้าเนี่ยโทรมาสอบถามผม นะครับว่า รถเขาเนี่ยมีอาการแก๊ส นะครับแก๊สเกียร์สี่ นะครับ ลูกค้าเจ้านี้นะครับเขาซื้อฝาสูบกับแคมซิ่งกับผมไป นะครับเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวคาบู ทีเนี้ยเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวคาบูเนี่ยสำหรับรถรถคาบูเนี่ยผมบอกได้เลยมัน ยากมากนะ ในการที่จะ มีอาการแก๊สเนี่ยยากมากนะครับเรียกว่ายากเลยล่ะ มีโอกาสน้อยมากไม่เหมือนรถพวกหัวฉีดนะพวกรถหัวฉีดเนี่ยอาการแก๊สเนี่ยมันเกิดได้ง่ายเนื่องจากว่า การคำนวณการจ่ายน้ำมันเนี่ย มัน มันละเอียดมันจะไม่เหมือนรถคาบู นะครับรถคาบูเนี่ย มันจะ มีนมหนูเป็นตัว ตั้ง การปล่อยน้ำมัน นะครับแล้วก็มีเข็มลิ้นเร่งเนี่ย เป็นตัวเปิด ปริมาณน้ำมันเข้าไปในห้องเผาไหม้ เพราะฉะนั้นอย่างรถลูกค้าเจ้านี้นะครับเขา เขาโทรมาคุยกับผมว่า ฮัลโหลช่างนัทไอ้ รถผมเนี่ยที่ว่าซื้อฝากับแคมซิ่งมาเนี่ยคือมันมีอาการแก๊สที่เกียร์สี่ อ่ามันจะเกิดจากอะไรได้บ้างครับ มันเกี่ยวกับที่ว่ากำลังอัดไหม รถผม มันแน่นไปหรือเปล่า ผมก็เลยสอบถามว่า ตอนนี้เรา เราอ่าใช้กำลังอัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็คุยรายละเอียดกับลูกค้า นะครับเพราะว่า งานฝากับงานแคมผมเนี่ยผมว่าผมเปิดไปไม่พลาด นะครับเปิด port เซตเบ้าฝาแล้วก็ตัวองศาแคมเนี่ยที่จัดให้ลูกค้าเนี่ยเพราะว่าก่อนที่ตอนที่ซื้อฝากับแคมซิ่งไปเนี่ยคือผมได้โทรคุยนะครับได้คุยกันในเรื่องของรายละเอียดทรงลูกสูบแหวนพวกนี้ละ นะครับก็เซตฝาไปให้เขาเรียบร้อย นะครับสปริงวงสปริงวาล์วก็ผมก็สอบถามเขาแล้วหลังจากที่เขาได้รับสินค้า นะครับ สปริงวาล์วก็ไม่น่ามีปัญหาอ่ะเพราะว่าเขาใช้สปริงวาล์วโซนอกใน ทีเนี้ย อ่ารถเขานะครับเป็นสเต็ปลูกหกสิบเอ็ดมิลชักสามนะครับต้องขอเกริ่นตรงนี้ก่อน รถเขาเนี่ยลูกหกสิบเอ็ดชักสาม ผมก็เลยสอบถามไปใน ก็ เขาบอกในเรื่องของรายละเอียดมานะครับว่าเครื่องยนต์เนี่ยกำลังอัดเท่านี้นะครับไล่นมหนูเบอร์นี้อ่าเพราะฉะนั้นเราก็สันนิษฐานได้ว่ารถมันไม่น่ามีปัญหาเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์ละ ก็เลยสอบถามว่า ตอนแรกผมขอดูรูปรถเขาก่อน นะที่คุยกันในช่องแชทนะครับ ขอดูรูปรถนะครับเขาก็ถ่ายรถ เข้ามาให้ดูนะครับยางหน้าก็จะเป็นในสไตล์สองสองห้ายางหลังสองห้าศูนย์เป็นสภาพรถใช้งานจ่ายตลาดก็คือรถตลอนะครับแล้วก็ในเรื่องของท่อก็เป็นท่อสำนักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่น่ามีปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์ ก็เลยสอบถามเขาไปว่า รถเราเนี่ยไล่สเตอร์เบอร์อะไร น้ำหนักตัวเท่าไหร่ นี่แหละครับโป๊ะแตก ผมทำไมต้องสอบถามลูกค้าในเรื่องของสเตอร์ กับน้ำหนักตัวลูกค้า เพราะลูกค้าส่งรูปรถมาให้ผมดูแล้วเนี่ย แล้วจากที่ผมฟังข้อมูลกับลูกค้าแล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหา ในเรื่องของเครื่องยนต์เครื่องยนต์น่าจะสมบูรณ์ อ่า ผมก็เลยสอบถามไปว่าสเตอร์ในเบอร์เท่าไหร่ลูกค้าก็บอกว่าผมไล่อยู่ที่สิบสี่สามสิบ นะ ถามว่าสเตอร์เบอร์สิบสี่สามสิบสำหรับ เวฟร้อยยี่สิบห้า นะครับ ลูกหกสิบเอ็ดชักสามมันเล็กไปไหม ไม่ครับ ถ้าเครื่องยนต์สมบูรณ์เนี่ย นะครับมันก็ไม่ถือว่าเล็กนะ นะครับไม่ถือว่าเล็กเลยล่ะก็ถือว่าโอเค นะครับใช้ได้ แต่ มีรายละเอียดอีกนิดนึง นะครับนั่นก็คือ arm ครับ ตัว swing arm นี่แหละวัยรุ่น ผมก็เลยสอบถามเข้าไปเพิ่มเติมว่า เราใช้ arm เดิมหรือ arm ย่นหรือ arm ยืด โป๊ะแตกครับลูกค้าบอกว่าผมใส่ arm ยืดสองนิ้ว เปี้ยงจบข่าว
โอ้ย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 
คือมึงไม่ต้องไปทำอ่าไล่ที่ตัวเครื่องหรอก นะครับเราไม่ต้องไปไล่ที่ตัวเครื่องเราไม่ต้องไปแก้งานที่เครื่องยนต์ แก้ที่สเตอร์ก่อน arm ยืดสองนิ้วแล้วลดสภาพใช้งานเป็นสภาพรถตลออยางหน้าสองสองห้ายางหลังสองห้าศูนย์ น้ำหนักตัวลูกค้าคนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบกิโล ไล่สเตอร์สิบสี่ สามสิบ arm ยืดสองนิ้วไอทิศไปไหนเล่า มันก็เกิดสภาวะ เครื่องยนต์ทำงาน หนัก นะครับเครื่องยนต์ทำงานหนัก ความร้อนสะสมในห้องเผาไหม้มันก็เกิดอาการแก๊ส นะครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ไล่รถอยู่เนี่ยยังไม่เจอจุดนะครับบอกได้เลยยังไม่เจอ นะครับ สำหรับรถที่มีกำลัง นะครับมีกำลังอัด นะครับ มีรอบก็จริง นะครับมีกำลังเครื่องยนต์ก็จริงแต่มึงไล่สเตอร์เล็กเกินไปแล้วสภาพรถมันไม่เหมาะสมกับสเตอร์ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักตัวเราอีก มัน ส่งผลทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีภาระมาก เพราะมันต้องมาแบกน้ำหนักตัวเราแบกระยะ ช่วงรถที่ยาวขึ้น เพราะเราไปใส่อาร์มยืดสองนิ้วนะอย่างเงี้ย นะครับมันแบกหลายๆอย่างมันเกิดสภาวะ เครื่องยนต์ทำงานทบรอบ นะครับพอเครื่องยนต์ทำงานทบรอบเครื่องยนต์ทำงานหนัก มันก็เกิดความร้อนสะสมในห้องเผาไหม้มันก็มีสภาวะ เครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับนั่นก็คืออาการแก๊สไอ้ที่เรา ลูก ขี่ไปเหมือน พอเครื่องมันร้อนแล้วมีอาการ เหมือนวาล์วเขกหัวลูกอย่างเงี้ยวาล์วเฉี่ยววาล์วชนอย่างเงี้ยเหมือนลูกขึ้นมาเขกเบ้าฝาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคืออาการแก๊สนะครับสภาวะความร้อนในห้องเผาไหม้สูงนะครับมันก็จะเกิดได้หลายกรณีอาทิเช่น น้ำมันบาง นะครับ เบ้าฝาโปร่งเบ้าฝาแคบนะครับแคมชาร์ปไม่พอนี่นะครับแล้วก็ในเรื่องของ การไล่สเตอร์นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง พอเราไล่สเตอร์เล็ก เครื่องยนต์อ่ารถมันข้ามรอบไม่ได้ในสภาวะเครื่องยนต์ เกียร์สูงนะครับแล้วอัตราทดมันต่ำ นะครับ คือฟันเกียร์เนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยอัตราทดของรถเดิมๆมาเนี่ยมันจะมีอัตราทดที่ชิดมานะครับมันจะให้มาเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยมันจะกระชับ ส่วนเกียร์สี่เนี่ยมันจะเป็นอัตราทดที่คือมันจะให้อัตราทดมาที่ค่อนข้างที่จะห่างออกไป นะครับเราจะสังเกตเห็นเวลาเราไล่รถเนี่ยแม่งจะมีปัญหาอยู่เกียร์สี่นี่แหละ นะครับหนึ่งสองสามโอ้ไล่สเตอร์เล็กนะหนึ่งสองสามมาดีเกียร์สี่แม่งหายนะครับรถข้ามรอบไม่ได้ข้ามรอบยาก นะครับโอเคก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ กำลังมองหา หรืออยากจะทำความเข้าใจ ในเรื่องการไล่สเตอร์อย่างละเอียดลึกซึ้งผมมั่นใจว่าในสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย มันไม่หมดนะ มันไม่ใช่ทั้งหมด แต่ ผมพูดได้แค่นี้ คือในเรื่องที่ว่าโอ้โหจะให้กูพูด ในการล่อเวลาเข้าไปต้องเท่าไหร่ละกูว่าเป็นครึ่งชั่วโมงเงี้ย นะครับจะให้ผมพูดเยอะกว่านี้ผมบอกเลยเลย มันมันไม่หมดหรอกครับที่เหลือก็ฝากเพื่อนๆน้องๆไปศึกษากัน ต่อไปเพิ่มเติมกันเอาเอง นะครับขอบคุณครับผม อ่ะอีกนิดนึง นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยแล้วที่ ลืมไม่ได้เลยคือฝากกดแชร์ นะครับสนใจ สั่งซื้อสินค้าติดต่อมาทางเพจ Facebook ช่างนัท N RP สวัสดีครับวัยรุ่น